ผมชื่ออินแก้ว นามสกุลท้าวบุญเรืองนะครับ ผมเป็นคนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ผมเป็นโรคเบาหวาน น้ำตาลผม สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ผมก็ฉีดอินซูลินที่สิริทุกวันแล้วก็เจาะนี่ทุกวัน พอดีผมกินวันนั้นมันจาก สามร้อย กว่าลง ลงวุบเลย แล้วผมก็กินต่อไปอีกเรื่อยๆ แล้วก็ผมก็เลยบอกเขาว่าไอ้ถั่วนี่ดีนะ ผมไม่ได้กินยาเบาหวานมา เกือบจะปีละนะ แล้วก็ร่างกายก็ปกติดีน้ำตาลก็ไม่ขึ้น มันไม่มีตัวรับประกันที่บอกว่าคุณกินแล้วต้องหาย แต่คุณต้องทดลองกินเอง ผมเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แล้วผมก็เอาสุขภาพผมเป็นพยานว่า ผมไม่เป็นแล้วนะ เมื่อก่อนผมทำคีโมเป็น เอ่อเป็นมะเร็ง ตอนนี้มะเร็งผมไม่มี นะ แล้วก็เป็นเบาหวาน น้ำตาลผมลดน้ำตาลมวลรวมผม สิบเอ็ด แต่หมอให้ลดลง แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปตรวจน้ำตาลมวลรวม แต่ว่าน้ำตาลที่มันลดประจำวันที่ผมใช้ชีวิตประจำวันนี้ ดีแล้ว